อ่าไม่พูดเรื่องนี้ไม่ได้ อบจ.ปทุม
อ๋อค่ะ
คือที่นายกอบจ.องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนายกแจ๊ด ลาออก
อืม
เพื่อให้มีการเลือกตั้งเลย โดยอ้างเหตุผลว่า ถ้าไปเลือกตั้งปกติต้นปีหน้าเนี่ยเดี๋ยวก่อนเลือกตั้งหกสิบวันเก้าสิบวันทำอะไรไม่ได้เลย
ค่ะ
เพราะกกตจะห้ามหมดก็เลยลาออกเลือกตั้งใหม่กันก่อน ก็ปรากฏว่าน่าสนใจตรงที่ น้องไบร์ทก็ต้องคิดว่าเดิม พลตำรวจโทคำรณวิทย์น่าจะลงเพื่อไทยไหม โดยทั่วไป
ใช่ ใช่ เพราะว่ามันเคยมีภาพก่อนหน้านี้ถึงความสนิทสนมกันใช่ไหมคะ
มีวันนี้พ่อพี่ให้
ใช่
ฮะ
ใช่
จำได้ไหม
ใช่ค่ะ
ห้องทำงานของบิ๊กแจ๊สในระหว่างที่เป็นผู้บัญชาการตำรวจนครบาลน้องไบร์ทจำได้ไหม
มีคำนี้เลย
มีวันนี้พ่อพี่ให้
ค่ะ
ปรากฏไม่ใช่อย่างนั้นเลยเพราะ ตกลงพรรคเพื่อไทย ส่งอดีตนายกอบจ.ปทุมธานีที่อยู่มาหลายสมัยในอดีตคุณชาญพวงเพชรครับ
ลงสมัครนายกอบจ.ปทุมธานีในนามพรรคเพื่อไทยนะคะ เรื่องนี้เปิดเผยโดยเลขาพรรคเพื่อไทยคุณสรวงศ์เทียนทอง
ตกลงยืนยันอุ๊งอิ๊งจะไปช่วยหาเสียงด้วยจะบอกให้
ใช่ เดี๋ยวคุณอุ๊งอิ๊งจะลงพื้นที่สองรอบช่วงกลางเดือนอ่ะช่วงกลางกับช่วงปลายของการหาเสียง
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณสรวงศ์เลขาเพื่อไทยบอกว่าเพื่อไทยตัดสินใจส่งคุณชาญพวงเพชรตามความประสงค์ของคุณชาญและมติของสส
คือคุณชาญจะขอลงในนามเพื่อไทย
ใช่ แล้วก็เป็นมติของสสพื้นที่ปทุมธานีด้วยที่เห็นตรงกันว่าจะส่งคุณชาญ
อืม
ทีนี้แน่นอนนักข่าวก็ต้องถามว่าอ้าวแล้วพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างล่ะ
อืม
ท่านลงสมัครในนามคนรักปทุมธานีเนี่ยใช่ไหมท่านไม่ได้ลงในนามเพื่อไทยเดี๋ยวจะไปตัดคะแนนกันหรือเปล่า
อืม
คุณสรวงศ์ก็ตอบตรงๆนะคะบอกว่าตัดคะแนนกันเองอยู่แล้ว
อืม
แต่เท่าที่ติดตามเนี่ย เหมือนกับพรรคก้าวไกลอ่ะเขายังไม่ได้บอกว่าเขาจะส่งใครลงหรือจะส่งใครลงหรือเปล่าส่วนจะมีการช่วยใครข้างหลังหรือไม่เนี่ยอันนี้ไม่ทราบ
อืม
แต่ในส่วนของเพื่อไทยเองจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดให้ประชาชนเทคะแนนมาให้เรา
อืม
ไม่ประมาทใครทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นผู้สมัครอิสระผู้สมัครโนเนมแล้วก็บอกคุณอุ๊งอิ๊งจะลงพื้นที่สองรอบเลยช่วงกลางกับช่วงปลายของการหาเสียง
นี่นายกชาญ ท่านผู้ชมเคยเป็นอดีตนายกอบจมาหลายยุคหลายสมัย
ค่ะ
มันน่าสนใจตรงที่นี่เป็นสนามที่มันอยู่ใกล้กทม
อืม
ก่อนหน้าถ้านับการเลือกตั้งสส ปทุมธานีคือก้าวไกล
ค่ะ
คือก้าวไกลเนี่ยกวาดกทมเหลือไว้เขตเดียวให้คุณอิ่มธีรรัตน์
ค่ะ
ปทุมอาสมุทรปราการนนทบุรีปทุมธานีเนี่ยกวาดหมดเลย
ค่ะ
ใช่ไหม ท่านี้ ก้าวไกลเมื่อวานเนี่ยนักข่าวถามคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนนะ คุณชัยธวัฒน์บอกจะตัดสินวันนี้แหละว่าตกลงจะยังไง
อืม
หลังจากมีกระแสข่าวว่าก้าวไกลอาจจะไม่ส่ง
อืมใช่ใช่ใช่
มันมีกระแสข่าวแบบนั้นนะ เนี่ย
คือคุณชัยธวัฒน์บอกว่าต้องยอมรับว่าการเลือกตั้งอบจ.ปทุมธานีมันกระทันหันหน่อยค่ะมันเกิดจากการที่อาจจะใช้เทคนิคทางการเมืองเพื่อช่วงชิงความได้เปรียบกัน
อืม อืม
ดังนั้นเมื่อเกิดการเลือกตั้งเนี่ยเรามีความตั้งใจมากนะที่เราจะส่งนายกอบจ.ปทุมธานีและคนที่จะเสนอตัวเป็นนายกอบจ.ก็ต้องเป็นคนที่เราเชื่อมั่นว่าเขาบริหารบ้านเมืองได้ดี
อืม
มันอยู่ภายใต้ข้อจำกัดของเวลาบอกเดี๋ยวจะได้ข้อสรุปวันนี้ละค่ะ
อืม
แนวโน้มแนวโน้มพรรคอาจจะตัดสินใจไม่ส่งผู้สมัครลงเพราะยังไม่พร้อมหลายองค์ประกอบมีอยู่สามองค์ประกอบบอกเงื่อนไขที่หนึ่งทีมจังหวัดปทุมธานียังไม่ค่อยพร้อมมากนักเรื่องบุคลากรเงื่อนไขที่สองก็คือเรื่องยุทธศาสตร์จังหวัดค่ะปทุมธานีเนี่ยเป็นยุทธศาสตร์สำคัญนะคะแต่ยังไม่มีความชัดเจนว่าสสในจังหวัดจะเข้ามาช่วยในแนวทางไหนอย่างไร
อืม อืม
และเงื่อนไขที่สามก็คือผู้สมัครนายกอบจ.ตัดสินใจถอนตัวจากพรรคไป
อืมไม่แน่ใจว่ามีเสียงไหม ไม่มีเหรอ อ่าไม่ได้ตัดมาแต่มีเสียงพูดอ่ะ
คือมันมีแหล่งข่าวบอกว่าก่อนหน้านี้
เหมือนเจรจากันนะระหว่างนายกแจ๊ดอ่ะ
เหมือนท่านจะลงในนามพรรคก้าวไกลก่อนหน้านี้นะ ซึ่งแหล่งข่าวบอกว่าได้มีการคุยกับบิ๊กแจ๊สเรื่องนี้จริงแต่ว่าท้ายที่สุดบิ๊กแจ๊สตัดสินใจแยกทางกับก้าวไกลก็คือไปลงในนามคนรักปทุมธานี
อืมอ่ะ นี่เป็นสนามเลือกตั้งที่น่าสนใจมากนะ
ค่ะ
ท่านผู้ชม แล้วก็จับตาดูวันนี้ว่าก้าวไกลจะเอายังไง
ตกลงส่งไม่ส่งส่งใคร
เพราะคุณสรวงศ์บอกอุ๊งอิ๊ง จะลงไปช่วยหาเสียงใช่ไหม
ใช่ค่ะช่วยคุณชาญพวงเพชรสองรอบด้วยจะลงสองรอบด้วยนะ
นี่แปลว่ากำหนดแล้วพูดถึงขนาดสองรอบช่วงกลางกับช่วงปลายใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
อ่าและล่าสุด สงสัยเพื่อไทยจัดเต็มนะเนี่ยท่านผู้ชม มีรายงานนะครับที่เทศบาลตำบลธัญบุรีที่ธัญบุรีลำผักกูด กำลังเตรียมจัดงานใหญ่ โดยมีคุณทักษิณ จะมาเป็นประธานงานเลี้ยงฉลองบวชหลานชายนายกเทศบาลตำบลธัญบุรี ในวันเสาร์ที่แปดมิถุนายนหกโมงเย็น
โอ้นี่ค่ะนักข่าวบอกว่ามีรถกระเช้าเห็นไหมว่าเป็น
ขึ้นป้ายแล้วสิ
เป็นรถกระเช้าของเทศบาลตำบลธัญบุรีสองคันมากับคนงานมาติดตั้งป้ายงานบวชขนาดใหญ่สองป้ายติดอยู่ริมถนนรังสิตนครนายก
ขอเชิญร่วมอนุโมทนาบุญอุปสมบท เอ๊ะแล้วรถหลวงใช้ได้เหรอ
โอ้
เดี๋ยวดูยืนยันว่าเป็นรถหลวงหรือเปล่า
เมื่อกี้เห็นมีป้ายตาเทศบาล
เอายังไง อ่าอุปสมบทหลาน อ่า
น้องพีช
แล้วก็มีภาพคุณทักษิณด้วยเหรอเป็นประธานน่ะ
ใช่ค่ะ
อืม แล้วก็มีภาพสส
มีภาพสส เขตห้าปทุมธานีของทางเพื่อไทยคุณมนัสนันหลีนวรัตน์
เอ๊ะหรือว่าปทุมธานีไม่ได้หมดใช่ไหมพี่จำผิดใช่ไหม
สสฟลุกใช่ค่ะเพราะเนี่ยถ้าเขตห้านี่เป็นของเพื่อไทยนะคะ
อ๋ออ๋ออ๋อขออภัย
นี่ไงมีสสฟลุก
อ่า
แล้วก็มีรูปของคุณกฤษดาหลีนวรัตน์ท่านนายกเทศมนตรีตำบลธัญบุรีมีรองน้ำอ้อยมีสจฝ้ายอยู่ในภาพเนี่ยค่ะ เชิญชวน
งานนี้เป็นที่จับตาเพราะว่าคุณชาญพวงเพชรเจ้าของสโลแกนลุงชาญใจดี ผู้สมัครนายกอบจเบอร์หนึ่งคาดว่าจะขึ้นเวทีพร้อมกับคุณทักษิณอันนี้ใครไปบอกมา เพราะคุณทักษิณจะมาเป็นประธานในงานเลี้ยงในคืนวันนั้น
อืม
โดยคุณชาญ ได้ลงชิงสมัครนายกอบจ ที่คุณสรวงศ์เทียนทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทย มาร่วมยินดีให้การสนับสนุนก่อนหน้านี้ไปแล้ว นี่ไหนดูป้ายสิ เออไม่ดูป้ายจากนั้นสิ ป้ายที่รถติดอ่ะ อ๋อ อ๋ออ๋อนี่โอ้ร้อนแรง ปทุมธานี ร้อนแรงแน่นอนเดี๋ยวรอดูก้าวไกลจะเอายังไงวันนี้นะ
อืมค่ะ
ถ้าเกิดก้าวไกลส่ง
ส่งใคร
ส่งใครแล้วก็มันก็จะมีกระแสแบบก้าวไกลอ่ะ
อืม
ขณะเดียวกัน คุณแจ๊ดบิ๊กแจ๊ดครับ
พลตำรวจโทคำรณวิทย์
อันนี้ก็ถือว่าเป็นนายกมาก่อนหน้านะ
ค่ะ
คนชาญก็อดีตนายกฐานเสียงหนาแน่น
ค่ะ
และถ้าเกิดมีเพื่อไทยคุณทักษิณอ่ะพรรคเพื่อไทย คนอุ๊งอิ๊งอย่างที่ว่าโอ้ยกลายเป็นสนามที่ดุเดือดน่าจับตาดู ไหน ดูฮะท่านผู้ชม เออ ว่ากันต่อไป บิ๊กแจ๊ด กลายเป็นการเลือกตั้งที่น่าจะดุเดือดที่สุดที่หนึ่งนะ
ปทุมธานี
ปทุมธานี